ครับสวัสดีครับสวัสดีนะในใจรักนักตกปลาครับผมทริปนี้ก็มาเจอกับช่องตุ้ยวิชิ่ง Channel ครับ วันนี้ครับผมขอขอบคุณอย่างใจจริงครับผมที่มาติดตามรับชมช่องตุ้ยวิชิ่งครับผม นี่ก็ พันกว่า sub แล้วครับวันนี้ผมก็จะมา ตามหากระสูบ เช่นเคยครับผม ก็ เอาคันใหม่มาเจิมครับเป็นคัน UL ครับผมจากจีนครับ กับนานะ เอ็ด36ครับผมก็ยังไม่ ค่อยชินคัน เท่าไหร่ครับ จับได้ด้ามยาวมาจับ ตอนสั้นก็อาจจะโจหน่อยนึงครับผม คันจากจีนครับสวยครับ นี่ก็เหยื่อผมก็จะใช้หลากหลายนะครับเหยื่อสปูนครับ ครับวันนี้ก็ ประมาณ 6:40 เดี๋ยวมันจะนำมานะครับมาทดสอบคันด้วยครับผมคัน UL ครับราคาหลักร้อยครับผม ครับสั่งมาใน Shopee ครับวันนี้จะมาลองดูทดสอบดูว่า จะ ดีแค่ไหน ราคาหลักร้อยครับ โอเคครับผมปะ ผมว่าใช้คันนี้ครับผม เอามาคันเดียว จะมาลองดูว่าจะได้ตัวจะได้แต้มหรือเปล่าโอเคครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ครับสวัสดีครับผม มาลุยตีกระสูบครับตามหากระสูบ ครับก็มา เจิมคันใหม่ด้วยครับนั่นนะว่า จะได้ตัวหรือเปล่า ดูช่วงสายๆครับ ว่าจะเป็นแบบไหน วันนี้เอามาคันเดียวด้วยครับผมเอามาลองคันใหม่ครับว่าจะหมานหรือเปล่าวันนี้ จะลง ใช้สปูนครับประมาณ5 กรัม 5 กรัมครับผมว่าจะรอดแห้วเปล่าวันนี้ครับผม กับคันใหม่ ครับ ผมตียังไม่ถนัดครับ <laughs> มาผมจะเล่นคันแบบ 10 20 87 ไป 38ครับ ลองมาทดสอบคัน UL จากจีน มันก็ตีแบบ โอเคครับ แต่ผมอาจถนัดพวกคันยาวมากกว่า ส่วนลำสั้นเนี่ยที่ผมจับนะครับก็สวยครับแต่ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ มาลองดูดีกว่าเนาะ จะมีแต้มหรือเปล่า ค่อนข้างจะหาตัวยาก ผมตีสวนลมด้วย เนี่ยมันหนามีครับ แต่ก่อนจุดที่ผมตีเนี่ยโอ้แต่ก่อนกินโคตรดีเลยครับ เดี๋ยวนี้มันหายหาตัวยาก หาตัวยากมาก ตีสวนลมอาจจะตียากหน่อยครับนานะเพราะมันตีได้ไม่ไกลครับ สปูนไฮกรัมกับคันจีน ตรงเนี้ยหนามี ถ้ามีก็โอ้ยากครับนะเพราะว่ามันมีแต่พวก กิ่งไม้ครับว่า คันอ่อนๆแล้วก็ ยาวยากหน่อย มาแล้วครับนานา เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปครับผม วันนี้หมานจัด เจิมคันใหม่ครับหนึ่งแต้มครับ กระสูบขีด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ครับ อยู่ในกระเป๋าอะ
เมื่อวานเพื่อนผมตีได้ตัวเกือบ2 โลครับ
เออ ก่อนปีที่แล้วนะที่ผ่านมาน้ำไปตีบางนุ่นโหได้ไซโล2-3 โลไง อันนี้หมายแตกมุ่นในปุ้ยเลย ก็ว่าโอ้ยเจอกูแน่อะไรแน่นะ หนาก็สั่งเหยื่อมาเยอะเลย ทำไมไม่กัดวะมาดูโอ้โหเรียบร้อยเลย
แตกเลยครับ
<laughs> เออไว้แตกนะ เชื่อได้นะ อ่ะตีไป
โอเคครับนะนี่ก็ ถึงเวลาจะเดินทางกลับแล้วครับผม ก็ วันนี้ก็ได้กระสูบแค่ตัวเดียว แต่ ไม่ได้ถ่ายคลิปครับผม ผมขอขอบคุณนะทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมช่องตุ้ยวิชิง Channel แล้วขอขอบคุณ กำลังใจ ที่กดไลค์กดแชร์ ช่องตุ้ยวิชิงเลยครับผม แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ